สวัสดีค่ะพบกับเมจิคิด Channel เนาะวันนี้นะคะ เราก็จะไปบ้านพี่เบิร์ดกันเนาะ นี่ เดี๋ยวเราถ่ายการเดินทางไปด้วยนะคะ เมียนนี่มาด้วยวันนี้ เห็นไหมไม่เห็นเดี๋ยวค่อยลงไปดู
สวยมาก
แต่ว่าขอให้มีเสียงก็พอเนาะ คือแบบเสียงลมนี่ คือแบบวันนี้ผ่าไม่ได้ตามนะคะเราเอา ทุเรียนไปเก็บก่อนนะคะ เพราะว่าซื้อมาแล้วเอาไปเก็บแล้วเดี๋ยวจะตามไปนะคะ
ใช่ค่ะ
เนาะ เดี๋ยวเราจะไปบ้านพี่เดินกันเหมือนเดิม
เอาด้านหน้าก่อนแล้วเกิดไปด้านหลัง เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันก่อนนะคะแล้วค่อยมาดูด้านหลัง
ด้านหน้า เดี๋ยวเราเอาด้านหลังเอ้ยเอาด้านนี้เอาด้านข้างนะคะ ดูเรานะคะ เดี๋ยวเราเลือก ปิดก่อนนะคะ
ตอนนี้เดินทางก็อย่างดีเลยนะคะ
นี่ใกล้จะถึงแล้ว คือ คลิปที่ไลฟ์สดตอนนั้นเนี่ย ใครที่อยากได้ก็จ่ายตังมานะคะตรงนี้ค่ะ
สองพันห้า
นี่ค่ะอันนี้
บ้านไอ้เบิร์ดเหรอ
อันนี้ อันนี้ อันนี้
ถ้าตรวจไปวันที่อย่างเหรอ
อย่าอย่าลงไปจะต้องลงไปต้องลงไม่ใช่
เก็บว่าไปวันที่หก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไป
หรือเขาไปวันที่ห้า มีเขาไปลงกรุงเทพแล้วก็เจ้ารถแล้วก็ไปตามชลบุรีอย่างเงี้ย
รถไอ้เบิร์ดมีพูดหรือเปล่า ซอยเนี่ย
จุดประสงค์ละอ่อนมาค่อยไปกรุงเทพไปอันน่ะกะคิสนงคิสเนียน่ะแล้วมานอนกรุงเทพคืนสุดท้าย
แม่เราจอดรถแป๊บนึงนะคะ ดูน้ำมันเนาะ
ไหนดูดาวหน่อยสิ
ดาราพี่เจี๊ยบโชกุน เออเมด้าถ้าน้องเหรอวะลืมละ
เออ
ลืมมือลืมเมด้านึกว่าเมด้า เนี่ยเนี่ยเอามาเคลียร์ขึ้นเนี่ย
คือแม่เราจอดรถก่อนนะคะเพราะว่าน้ำมันใกล้จะหมดเนาะ
ไม่หรอกก็ห้าส่งห้าทุกวันเนี่ยกะ